ขาดนี้นี่รอยนี่นะขาดหลายนี่รอยนี่ข้างเขาดิ
หน้ากลัวเรา ลมแรงด้วยทุกคนลมพายุ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โว้ย
ไปแก้ไปแก้
แรง
เออเออเฮ้ย
Sorry ass D J.
อยู่ซับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนวอล์กตัวนี้บอกเลยว่าขึ้นร้อยนัดไปเหมือนจรวดเลยนะเปรี้ยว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 เดี๋ยวมาดูกันว่าเราแทงตัวนี้
ดังเถื่อน ลาใบเถื่อน
แล้วมาดูกันว่าจะชนะกองบังหมัดไหมตอนนี้นะ ลองดูว่าชนะไหม ขึ้นโรยวันนี้กองหมัดสู้ไม่ได้หรอกเนาะ ดูใช่ไหมไปจะไป มาเลยนะว่าขึ้นโรยไหมนี่นับออกก่อน โอเค พี่ตูนยืนหน่อยด้วย เอาไป
มาเลยทุกคนว่าขึ้นไป ไปพี่ตูนป้าไป
เอ้ลมหมด
ไม่หมด
เย่ลงหมดแล้ว
ลมหมดแล้ว
ได้แรงมือหนักตัวนี้แต่ว่าบอกเลย
มึงแหกแกไม่ใช่ได้เอง
แล้วคนบนไปแล้วทุกคน
พันนั่นระวังนั่น
คนบนพร้อม
แทงนี่เลยใช่ไหม
คนเชียร์พร้อม
พาพาวิ่งเดี๋ยวเหมือนเราเนี่ย
มาดูกัน
เดือดออกเลย
อ๋อ
แต่กล้องถ่ายดีๆนะ
ทำไมทำไมเชือกสั้นจัง
ใช่ตรงนั้น ขึ้นไหนตรงนั้น มาดู
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วมาแล้วทุกคน
อืม
มาแล้วขึ้นแล้วแอ่งยังดีหนักแล้ว
อื
เองรับ
ม
ทำเองก็
โอ้โหดูตากล้อง ดู
ขึ้นลอย
ดู
ขึ้นลอยทุกคนดูดูดูคนบนดูคนบนเออดูดูคนถือ
ดู ดูดู โอ้ดูแทง
โอ้ขึ้นฝ่าหัวเลย
ดูแทงเอาไม้นั่นโรยขาดนี้นี่รอยนี่นะขาดหลายนี่รอยนี่ข้างเขาดิ
หน้ากลัวเรา ลมแรงด้วยทุกคนลมพายุ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โว้ย
ไปแก้ไปแก้ ขาดอีกแล้วทุกคนบอกแล้วว่ารอยเดิมเดี๋ยวดูก่อน
รอยเดิมเลยนะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ารอยเดิมไหม
เรื่องในคดคดมาเลย
รอ โอ้
มันปลิวมันเลยไอ้โจ้เป็นริวมันเลย
รอ โอ้
โอ้โห
รอ ตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียวนี่เนาะตัวเล็กนิดเดียวนี่เดี๋ยวกดมาดูก่อน
ไอ้มัน กดมาเลยก่อนว่ามันเป็นมันบืด
กดมาเลยก่อนว่าอยู่ที่รอยไหน มาดูกันทุกคนว่ารอยไหนอันนี้ขนาดยี่สิบนะ ยี่สิบ
อี พี ไรเนี่ย
อี พี ยี่สิบ
มึงก็ไปเอาอันเบอร์ไหน
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขาดยังไงนะ
อืมมาลุ้นกันว่ามันกัดยังไง
เพราะว่าแต่ว่าตัวนี้มันมันตึงจริง ของเทนัด
ของแท้เลยขึ้นนะ
โอ้ขึ้นโรยธนูได้ยินไหมทุกคนเมื่อกี้ ดังปืนนะ แต่ว่าลูกปืนอันนี้ไม่แตกเนาะสุดยอดเนาะ
อืม
เป็นลูกแก้วไหม
อืมลูกแก้วลูกแก้ว ไม่รู้ขาดตรงไหนเดี๋ยวดูก่อนนะ
กัดที่วินไหม
แล้วว่าลงเลไหมเอาเปล่า
ไม่รู้
ลงไหมแต่ว่า
หน้าลงน้ำใครไปเอาเร็วเนาะ
ฟิต
มันพิษเจ้าของธนูนะเฮ้ย พ่อเดี๋ยว
ไม่ที่มันนี่ไปเอามันเอียวธนูหรอก
มันปลิวปลิวมันเลยเนาะเชือกเนาะ
ใช่มันไม่เอาว่า อืมมามันตึงนัด
ไม่เชือกว่า ลงเก่งนะ
มันตึงนัดมันจ้ะ
ลงเก่งนะทุกคน
ขึ้นไม่ทันได้สองวินะ
อืม
มาเป็นไรเราเอาใหม่นะเราเปลี่ยนเชือกเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็วนัวนัวนัว
ไม่ฟังเหรอ
นัวชนแล้ว
เอา
ปลิวปลิวเลยโอ้โห
ว้า ทุกคนเราเปลี่ยนเชือกเราอัพไซส์
อัพไซอัพไซเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เดี๋ยวมาดูกันใหม่รอบเติม
มาดูนี่
<laughs>
ว่าจะเป็นยังไง
แล้วใน อันนู้นไหนแล้วอ่ะ อันสีเหลืองนู้นอ๋อเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ขาดเนี่ยอันนี้ใหญ่กว่า
อ่ามันได้ได้กลับมาไหมอ่ะ
นัว
ไหนอ่ะ
ตัดเลยนะ
ไหนอ่ะ
พี่ ว่า
ปัดในหนาบ้างเนาะ
อยู่ไงอ่ะฮะ
เอียงเลยจมลำเลย
จมน้ำเลย
เฮ็ดแต่ถ่าย
แล้วสายอ่ะ
รัดตรงไหนนะ
น้ำเปิดนู้
สายอ่ะสาย
ตรงนู้นเรียบร้อยทุกคน
ถ่ายไม่มี
เรียบร้อยตำเรือมันเหยียบเตียน
บนตัวใหม่
เอาตัวใหม่แล้วนะ
ไม่ยอมยิง
มีรูปมีรูป
ฮะ
มีรูปมีรูป
ไม่รู้เหรอเขาถ่ายรูปมาเลย อ๋ออยู่ตรงนี้
โอ้ยหยาบนัดเนาะ ตรงนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปเก็บเราบนตัวใหม่
ว้าวนกให้ผมเดาเลย
วางไปเก็บมันจมวน
เองกันเนาะเดี๋ยว
โอ้นี่มันรักบางอี
นี่ว่าใครดิ
บางจ้าเพลงหักแล้ว
อ๋อ ว่าปีครับ
ตัดออกได้แล้วนะเอาไปบนได้แล้วตัดตัดไปกันเลยโอ้แต่ต้องเอาไปบนนำเป็นวาวกางเกงในอยู่
ใช่ใช่
อืมจริง
นี่ก่อน
มันจะเป็นหัวกางเกงในทันที
เออว่ะหน้าโลก
พี่ตูน
นั่นน่ะโอตาโอ
เอากระดาษติดกาวมาหิดนึง เราจะบนตรงนี้พี่ตูนนิดเดียวนี่กระดาษติดกาวหิดนึงมึงจะไปตรงนี้
ได้ไรอ่ะ
กระดาษแข็ง
ไม่ นี่
มาทุกคนทานแก้บางเยียนแล้ว
เองอีสานมันอีสานอ่ะ
เนี่ยเรา
เสียดายเองเนาะ
เออมันก็ใช้จะหน่อยตัน
ฮะ
ตอนนุ้ยชาติไม่ดัง
ไม่ขายไปแล้ว
ไปกับบอกนะ
ไม่ผ่าน
ใช่ขายเลยขายไปกับเบ้าเลย
เดี๋ยวเรามาแก้หางด้วยตัวนี้
แล้วเองพิษอันนัว
มาทุกคนเราไม่ต้องตัดตรงนั้นเราถ่ายยาวเลย
แล้วอันนัว
เองฟิตก็ต้องให้ฟิตไปเอาเอง
ไปไปรอตอนตอนขึ้นเลยตอนนี้ลมกำลังแรงทุกคนให้แรงหน่อย
เอาแล้วพิษเอามาพิษได้บอกกันไหม
เออเอามาเลย
ใครเกี่ยวหรือว่าเดี๋ยว
มีคนแมวตัวเดียวนี่ก็ได้
นี่
อะไรอะว่าอะไรอ่ะ
ใครไปเอาว่าวตัวนั้นก็เอาเองไงบางฟิตแล้วก็เอาว่าวไปเลย
เน่ไหม
เออ
เน่นะ
เอาเอาแต่วาวนะเองไม่ให้เนาะ
เออใช่เองก็บางฟิต เพราะว่าเบอร์ไปถึงก็หยิบมาเลยดิเบอร์
เองกับ
ว่ายน้ำอ่ะ
ไม่ต้องไหว้นะ
เดินเดินเลาะตามพวกนู้นเลย เกี่ยวเว้ย ไปกันนั่นตูน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็นก่อนใส่นี่ก่อนนะตากล้องไม่เกินสามวันนะ หนูบางบางตูไปเอาแล้วตัวนู้นบอกบางเงี้ยบอกแล้วว่าใครไปเอาก็ให้คนนั้นไปเลย โอเคเรามัดอันนี้ไม่เกินแปดวันนะตากล้องเดี๋ยวเราบนตัวนี้เลย เพราะว่าลมดีวันนี้ มาดูว่าตรงนี้ขึ้นดีไหมนะตากล้องนะ น้องจ๋าเนาะ ไหนๆก็บนแล้วถูกป่ะ ต้องบนให้หน่อยไปเลยโอเค อย่างนี้มูดังหลาไม้ดิ เป็นซื่อซื่อวันนี้ ดังไหมมึงจ๋าวะ
วีเลยวะ
ดังอะไรแต่ว่ามันซื่อเดียว ซื่อไหมไม่รู้ โอ้โห ขาดลุยน้องแข็งหนักน้องปีกว่านั้นเนาะ โอ้ หยาบทุกคนเลยบอกเลย เงียบบอกแล้วว่ามันหยาบใช่ไหมพี่ปัน หยาบขึ้นเลยไหมพี่ปัน
หาวแล้วหนู
พี่ปันหนาวเลย มันดังอยู่แล้วเนาะมึงรันน้องเห็นป่ะ ทีเดียวก็ดังหมดเอง
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ดังในเวทมังรัน มังรันต้องรู้สิ โอเคมา เดี๋ยวบนเชือกนี้ดีกว่าเนาะกันดาด เพราะว่าเชือกนู้น
ใช้เชือกใหญ่กว่าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใหญ่กว่าแล้วเพราะว่า
ไม่ทานเมื่อกี้ทุกคน
อ่อนลมแข็ง
เปลี่ยนเชือกนี้ว่าจะขึ้นยังไงเลยลมมันลมหวนด้วยทุกคน
เชือกนี้ น่าจะทาน
โอ๊ย
เออ เต็มหน้าเลยทุกคน
รวยนะ
อืมไหนว่าใครอยู่ได้มั่งวันนี้อะไรนะ
ว่าหนูอยู่ได้อย่างเดียวเลยเอาใครไหม
ของใคร เออของมึงเองก็อยู่ได้จริงเอาแน่เลยอ่ะดาดมันเอาแล้ว มันเอากาวอย่างเดียวนี้
ราศีอะไรอ่ะ
ในดาดอ่ะ จ้า
ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
อุบาทโด
เราลืมเราลืมเราก่อน เดี๋ยวมันแหกไม่ได้ขึ้นไปกันบน
เฮ้ยไหนอะว่ากางเกงใน
ตูนละใบดิ
ไม่เอา คือว่าเออ มันเข้าสีแล้วลาไป
น้าเมียวาว วุ้นเมียวาวเว้ย
ไม่เคยเอาวันนี้เนาะพอให้วันนี้เนาะ
เอ้ย
พี่ตูนไปบูลาไป
เอาเองลงมากันเดี๋ยว
ฮะ
เอาแต่ว้าวง่าย
ไปพี่ตูน มาทุกคนมาดูกันว่าตอนนี้จะอยู่ทันไหม
ไปไปดูกันทุกคนว่าอย่าทานไหมลมรอยนับเต้วอ่ะเออรอยจริง
พี่ตูน
พี่ต้น
อ่าพี่ตูนไปตัดของจานไหม โอเค มาดูกันว่าเองตัวนี้จะดังหรือเท่าตัวนู้นไหม พี่ตูนไปตัดตั้งไว้ก่อน
ทำมาตอนก็ตัด
โอ้ยว่าไข่เจ้า
พี่ตูน
เฮ้ยขึ้นกัน
พี่ตูน
ไปไปพี่ต้นไปนู่นกัน
พี่ตูนกำลังอ่าชุมละมุนอยู่ ไปพี่ตูนลงไปเลย
คือ เอาบองขึ้น
อย่าไปอย่าไป
ก็ไอ้หวามันก็ช่วยคนอีกลงไปถอดเอง
วันนี้บังเอียดแจกว่าวนะทุกคน
อย่าเพิ่งเอาไปก่อนตั้งก่อนเดี๋ยวบางติดดัดใหม่
ถ้าใครดูคลิปนี้มารอเก็บว่าวบังเอียดได้นะ ตอนนี้แจกไปหนึ่งตัวแล้วไม่มีคนไปเอาที
ตั้งตั้งไว้เลย
พี่จัดบอกแล้วในในให้ไปเลยในคลิป
แข็งแรงดี
บังเอียดแจกว่าววันนี้
ใช่ลอยไปแล้วหนึ่งตัว
เก่งแต่ว่าว่ะ
เดี๋ยวมึงไปเก็บเองไม่มีใครไปเก็บฮ่าฮ่า
อ่าสวยสวย
พอตอนมันขึ้นลอย
ไปไปเก็บเลย
พี่ตูนเร็วๆ
เก็บเลยวะ
ลมนี่ลมจังหวะนี้
ไอ้ตูนยังไม่ฮัดลงนะบอกเลย
พี่ตูนเร็วๆพี่ตูนค่อยๆอย่าแคบอย่าแคบช้าๆ
ระวังปัดคอตัวเดียว
เตรียมพร้อม
ไปแล้วทุกคนขึ้นไปแล้วงานเก้งานเก้ เอาเอาเอา
เรียบร้อย
เอาเชียร์ได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาสว้ยวะสวยวะสวยวะ
เอ ย
สวยวะ งานเก้งานเก้งานเก้ไม่ค่อยสวยวันนี้
ปลามือ
อะไร
เจงห้อง
ปีก่อนบอกบอกบอก ตากล้องผมยิ่งใส่ใส่แว่นนี่
แต่กล้องใส่แว่น
ไม่ไม่ไม่ดู
ขอขอก่อนขอก่อน
เฮ้ยมันอะไรเวท
ให้นั่นนี่กันนะ
รีบว่าหรอ
ไม่เอาปิดวันนี้
ฮะ โอ้โหเท่ง
นี่วะ จะรับเบิดตึบเลย
ตากล้อง
ตัวอย่างใส่แว่น
อืม
ฮะ ขาดไหม
ทำไมเวจังเนี่ย
ฮะมันเบาหัว
โอ้โห
อืม โอ้ยตากล้อง โอ้ย ลมมันตบนี่มึงจ่า ลมมันตบ เลยนุ
อ๋อใจเม็ดเลย
โอ้
อยู่ไม่ทิ้งเลยนะเครื่องบินนะ
เออแล้วมันตบ โอเคไปเลยลูก มันน่ะ
อืมถึงเลยนู้นเลยฟ้าแล้วนู้นฟ้าเลยทุกคน
อันโล
เลย
เออเออเออ เฮ้ย ว้า
เฮ้ย
น้ำน้ำ
ไม่น้ำไม่น้ำ
บังเอียดแจกแล้วทีนี้
ไม่แจกเงินเราเอง
น้ำ บังเอียดแจก
ไปเก็บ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 
บังเอียดแจก วันมาแล้วบังเอียดแจก
ลงที่ตรงสนามลงที่สนาม ลงที่สนาม
เอาเอามาลุ้นกันลงดู
ลงที่สนาม อย่าค้าง อย่าค้าง
วนดู
อย่าค้างเย้
เฮ้ย
ปลอดภัยทุกคนเจอกันใหม่อีพีหน้าที่เราจะไปเช็ควิ่ง
เอาจบแล้วเออ